เฮ้ยมาช้าจังสวัสดีจ้าเพื่อนๆทำไมมาช้าจัง
สวัสดีจ้า
จ้าเพิ่งเลิกเรียน ใช่
ใช่อาจารย์ปล่อยช้า
เฮ้ย
หิวข้าวมาก โอเคทุกคน วันนี้เราต้องปิดงานแล้วนะ อาจารย์นัดส่งเย็นมาเลยเลย
เวลาผ่านไปไวมากอ่ะปีสองแล้วอ่ะยังจำมานิเทศได้อยู่เลยอ่ะ
อืม จริงๆ ตอนนั้นก็ยังงงๆอยู่นะว่าจะเรียนครูได้ไหม แต่พอลองเรียนไปอ่ะก็เรียนได้นะ
แล้วว่าที่เนี่ยสอนให้พวกเราใจเย็นกับตัวเองนะเหมือนภาษาไทยไงที่ต้องค่อยๆเรียนรู้
โหพูดแบบเนี้ยขิมเหมือนครูภาษาไทยจริงๆเลยนะเนี่ย งานบทสรุปนี้ให้ขิมเป็นคนเขียนเถอะ
ได้เดี๋ยวเราจะลองเรียบเรียงให้เข้าใจง่ายขึ้นหน่อย
ไหวไหมขิมให้พวกเราช่วยได้นะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็เธอไหวขอบใจ
ขอบคุณนะขิม ถ้าเป็นภาษาของแกแล้วว่าเพื่อนต้องเข้าใจแน่เลย
ห้องสมุดนี้ก็เงียบดีนะทำให้ได้คิดอะไรเยอะเลย
ใช่เหมาะกับขิมเลย
อืมบางทีบางทีเราก็คิดนะว่าในอนาคตอะพวกเราจะเป็นครูกันแบบไหน
ขอแค่ไม่ทำให้นักเรียนกลัววิชาภาษาไทยก็พอแล้ว
อืม
แต่เราว่าครูที่ดีอ่ะไม่น่าจะใช่แค่การสอนในห้องจำแต่ต้องทำให้รู้ว่าภาษาไทยแล้วมันทำไมเราถึงต้องเรียนภาษาไทยจริง
เออขิมฟ้าเดี๋ยวตอนเย็นไปเจอกันที่บ่อปลานะ
ใช่เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อปลานะ
ไว้เจอกันนะ
ไว้เจอกันนะ
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวเราไปก่อนนะ
โอเคบ๊ายบายจ้าเจอกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืมเมื่อกี้เราก็คิดเหมือนฟ้านะที่บอกว่า ภาษาไทยอ่ะมันไม่ใช่แค่คำในหนังสือแต่มันคือความรู้สึกคนพูดด้วย
อืมถ้างั้นอ่ะขิมช่วยสอนเราหน่อยได้ไหมเราอยากเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง
เรากลัวเราสอนไม่เก่งอะดิ
ไม่เป็นไรพูดจากใจก็พอ เราดีใจนะที่เราได้มาเรียนครุศาสตร์ที่นี่
เราด้วยแล้วก็ดีใจเหมือนกันนะที่ได้มาเจอเพื่อนจริงใจแบบนี้
บางอย่างถ้าไม่พูดก็จะติดอยู่ในใจแบบนี้นะ
เฮ้ยเราลืมไปเลยนี่หว่าว่าเรามีสอบแก้วิชาอาจารย์แม่งั้นเรากลับก่อนนะ เนยพลอยไปเป็นเพื่อนเราหน่อยสิ
ได้สิ
ได้สิ
งั้น
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน เจอกันพรุ่งนี้ เออฟ้า วันเสาร์นี้ไปดูหนังกันปะ
ได้ดิ เดี๋ยวเราชวนพวกมันก่อนนะ
งั้นวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายเราไม่มีเรียนไปกินข้าวร้านเดิมกันไหม
อ๋อ ร้านป้านะ โอเคกำลังอยากกินพอดีเลยงั้นเดี๋ยว ชวนมาสามคนก่อนนะ
คือ เรามีคำหนึ่งที่อยากจะบอกแกมานานแล้วแต่ว่ายังไม่เคยได้บอกแกไปสักทีอะ
ว่า
เราชอบแกก็ตั้ง
เพราะมีเธอ ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไร ที่ได้มีเธอร่วมทางกันไป เชื่อไหมว่าฉันยิ้มง่ายกว่าทุกวันที่ผ่านเมื่อฉันมีเธอตรงนี้ จะทำให้โลกนี้ไม่กว้างเกินไป และทุกวินาทีฉันมีความหมาย เราเธออย่าทิ้งกันไปเพราะฉันชอบที่ได้มีเธอ Better together.